สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านนิรภัย CameraMan กันนะ ซึ่งเราก็จะเลือกทำเลบริเวณตรงนี้นะคะ สร้างบ้าน CameraMan กันซะเลย
โอ้โหอ้อมดูสิเจ้าพวกโถส้วมเนี่ยอยู่กันเต็มไปหมดเลยทำไงดีอะ
และบ้านของเราในวันนี้นะคะ มันก็จะผสมระหว่างแนวบ้านนิรภัยผสมกับอวกาศด้วยเนาะ เอาล่ะ เราไปเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า วันนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นบล็อกสีดำนะคะ แล้วก็สีเทาค่ะ แล้วก็จะมีสีขาวแล้วก็สีแดงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มจากการวางรากฐานนะคะ เราจะใช้เป็นบล็อกสีดำนะคะ ทำเป็นลำตัวของ CameraMan ค่ะ จะเลือกเป็นชุดสีดำนะคะ แล้วก็เป็นเน็กไทสีแดงเนาะ อันนี้เราก็จะวางบล็อกนะคะ ให้เป็นแนวยาวแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เราก็กะประมาณแล้วนะว่าเราอยากจะได้บ้านไซส์ไหนนะคะ แล้วก็ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แบบไหนอะเนาะ เราก็จะเอาความกว้างแล้วก็ความยาวประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันก็จะวางเพียงพอนะคะ เพราะว่าเราจะสร้างบ้านทั้งหมดสามชั้นด้วยกันนะคะ ก็จะวางเฟอร์นิเจอร์สามชั้นไปเลยเนาะ
อือหือต้องสร้างให้มิดชิดนะอ้อมดูดิเจ้าพวกโถส้วมมันเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวมันมาบึ้มบ้านแล้วนะ
ใช่แล้วเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเราก็จะต้องทำกำแพงสูงๆเอาไว้เพราะว่าบ้านของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดสามชั้นด้วยกันนะ
ดูแล้วยังไงก็ไม่น่าจะปลอดภัยนะเนี่ย
กำแพงก็จะเป็นสีดำทั้งหมดอะนะ
อาจีอ้าวใครปิดไฟอ้าวพี่เคนติดอยู่ข้างใน
อ้าวพี่เคนเข้ามาทำไมอะออกมาแล้ว
อ้าวเฮ้ย
ก็จะใส่เป็นประตูลงไปค่ะ ประตูที่เราจะใส่เนี่ยก็จะเป็นประตูนิรภัยนะคะ ก็คล้ายๆกับว่าเป็นประตูอัตโนมัตินะเนาะ แค่คลิกขวานะคะ มันก็จะเปิดแล้วก็ปิดได้เองค่ะแต่ว่าหน้าตาของมันจะเหมือนประตูอวกาศนะ
จริงดิ โอ้โหอย่างแท้เลยนี่มันประตูอะไรกันล่ะเนี่ย
หรือว่าประตูนิรภัยนี่แหละ ดูดิ ดู texture มันดิ เฮ้ยมันสวยมากเลยอะ
ว้าวสุดยอดถูกใจสิ่งนี้
มันดูล้ำดีเนาะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เราก็จะวางบล็อกสีแดงนะคะ จะเป็นในส่วนของเน็กไทนะคะ ตอนนี้เราก็จะแบบวางให้มันแบบนูนๆขึ้นมานิดนึงอะนะ เราก็จะลากยาวลงมาค่ะ เพราะว่าเน็กไทเนี่ยมันก็จะยาวลงมานิดนึงเนาะ
เพราะว่าเราจะทำให้เป็นสามมิตินะไม่เอาเป็นตั้งแต่นะ
เราไม่ต้องการให้มันแบนใช่ไหม เราก็จะวางให้มันแบบว่ามีแบบนูนๆออกมาเนาะ แต่ว่าเราไม่สามารถจะใส่ mod ตัดชิ้นส่วนลงไปได้นะคะ เพราะว่ามันคนละเวอร์ชั่นที่เรามีอะเนาะ อันนี้เราจะวาดเป็นเสื้อข้างในนะคะ เสื้อข้างในจะวางเป็นบล็อกสีขาวลงไปเนาะ คล้ายๆกับว่าข้างในจะเป็นเสื้อซับในสีขาวนะคะ อันนี้ก็จะมีแบบแหลมๆออกมานิดนึงเนาะ เอาแบบว่ามีเฉียงๆออกไปข้างซ้ายกับข้างขวาแล้วกันนะ โอเคได้ละ
โอ้เหมือนอยู่เหมือนอยู่
ข้างซ้ายกับข้างขวาก็ตรงกันละ ที่เหลือก็ตกแต่งรายละเอียดนิดนึงเนาะ ให้แบบว่ามันมีมิติขึ้นมานิดหน่อยนะคะ มันจะได้ไม่ดูเรียบจนเกินไปนะ เราต้องทำทีละข้างก่อนเนาะ เอ่ม แบบว่าเราต้องดูส่วนโค้งส่วนเว้าไว้นี่นะคะว่ามันพอจะเหลี่ยมได้แค่ไหนนะ เอาละเสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นส่วนด้านหน้านะคะ ของบ้านนิรภัยของเราเนาะแล้วก็เติมบล็อกสีเทาลงไปหน่อยค่ะ ให้มันมี layer ความต่างของสีลงไปหน่อยนะคะ โอเคมันก็จะได้ลำตัวของเจ้า Cameraman มาแล้วล่ะ ทีนี้เราก็จะมาตกแต่งข้างล่างกันต่อค่ะ ตรงบล็อกสีขาวๆตรงนี้มันก็จะเป็นในส่วนบริเวณแขนนะคะ จะเป็นแขนของเจ้า Cameraman ค่ะ เราก็จะเลือกแค่ครึ่งอันก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าในส่วนของตัวนี้มันไม่มี mod ตัดชิ้นส่วนนะคะ มันก็อาจจะแบบวางแล้วอาจจะแบบอาจจะแบนๆนิดหน่อยนะ
โอ้ยแต่ดูดีอยู่นะ สวยอยู่สวยอยู่
เราจะทำคล้ายๆกับว่าแขนของมันเนี่ยจะเป็นห้องปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวานะคะ จะแยกเป็นห้องน้ำนะคะ กับห้องแบบนั่งเล่นนะเนาะ
โอ้โห สุดยอด
อันนี้จะเป็นแขนทั้งสองข้างของเจ้า Cameraman ค่ะ
หลับตายังเห็นเลยนะว่าเป็นเสื้อสูทเนี่ย
ต่อไปก็จะเป็นในส่วนคอนะคะ ชิ้นส่วนของคอเนี่ยเราเลือกออกโทนสีเทาอ่อนๆเนาะ ก็จะเป็นคอที่ยืดขึ้นมานะคะ เหมือนกับหุ่นยนต์นะเนาะ เราทำเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมขึ้นมานะคะ แล้วก็แล้วก็เว้นตรงกลางไว้นะคะ แล้วเราก็วางบล็อกสีเทาตอกมาให้มันคล้ายๆกับกล้องวงจรปิดอะนะคะ ยืดออกมาอีก ยืดออกมายาวๆ ยาวๆแบบนี้ ให้มันยาวออกมาหน่อยแล้วกันเนาะ แล้วก็วางกระจกลงไปค่ะ นี่เลย เพราะว่าจะทำไปในส่วนของเลนส์กล้องนะคะ เลนส์ของกล้องวงจรปิดค่ะ เราก็จะใช้กระจกแบบว่าสีอ่อนๆนิดนึงเนาะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเอาข้างบนเนี่ยเป็นหน้าต่างห้องนอนดีมาก ถ้าจะสวยดีนะ
ก็ดีนะ แล้วก็ใส่ลายเป็นน้ำเงินลงไปนิดหน่อยเนาะ กระจกมันจะได้ดูมีความต่างสีนะคะ จะได้ดูมีลายมากขึ้นเนาะ เราก็ตีกรอบค่ะ เป็นคล้ายๆกับออมกรอบเลนส์กล้องอะเนาะ ตีมันก็จะเหมือนกล้องวงจรปิดมากขึ้นละค่ะ คล้ายๆกับกล้องวงจรปิดนิรภัยนะ
โอ้โห ดูเป็นหัวเลย
แต่ว่าจะเป็นหัวของเจ้า Cameraman นะคะ ส่วนหัวของเจ้า Cameraman เนี่ยมันก็จะยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาข้างหลังแบบนี้เลยค่ะ แต่ยาวออกมาเลยเนาะ เดี๋ยวต้องใส่ความแหลมลงไปหน่อยนะคะ แต่ว่าต้องค่อยๆวางก่อนนะ เพราะว่าการออกแบบอันนี้มันค่อนข้างจะแบบซับซ้อนจริงๆเนาะ
ระวังเบี้ยวนะ อ้าว มันจะเบี้ยวไหมวันนี้
มันเบี้ยวอยู่แล้วพี่เคน มันไม่มี mod ตัดชิ้นส่วนอยู่แล้ว
อาจี
เราก็จะพยายามวางให้มันตรงที่สุดเท่าที่มันจะตรงได้เนาะ
เดี๋ยวเบี้ยวแล้วจะบอกนะ
อันนี้จะเป็นในส่วนของเพดานเนาะ เราก็จะปิดให้มิดด้วยนะคะ
อุ๊ย เริ่มดูเป็นกล้องแล้วว่ะ
เหมือนกล้องวงจรปิดนิรภัยปะล่ะ
ขายอยู่ขายอยู่
นี่ไง มาแล้วส่วนหัว <laughs> แต่ว่ายังไม่ครบนะ เรายังต้องการความแหลมที่มันยืดออกมานะคะ ยืดออกมานิดหน่อยเนี่ย ต้องใช้เป็นสีเทาเข้มเนาะ จะได้มี layer สีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
ว้าวดูเหมือนต้นฉบับเลยนะเนี่ย
ก็ขายอยู่ ใช้ได้อยู่นะ มันคือ Minecraft ใช่ไหม มันก็ต้องมีความเป็นสี่เหลี่ยมบ้างเนาะ นี่ไง ได้แล้ว ส่วนหัวของเจ้า Cameraman ค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนชั้นบนสุดของเราเนาะ โอเค แล้วก็ตกแต่งข้างบนด้วย ข้างบนเนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆกับที่ใส่ฟิล์มนะคะ
อ๋อ เป็นกล้องโบราณใช่ไหม
ใช่มันจะออกโบราณนิดนึงเราอยากได้ความแบบเป็นคลาสสิกอะเนาะ
เหมือนกล้องถ่ายหนังเลยเนาะ
คล้ายๆอย่างนั้นนั่นแหละแต่ว่ามันคือกล้องแบบวงจรปิดนิรภัยอะนะนี่ไงเหมือนป้าที่ใส่ฟิล์มอะ
ว้าวอย่างเท่เลย
มันจะได้ดูมีลวดลายมากขึ้นนะเดี๋ยวดูแบบห่างๆกันเนาะ
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
อันนี้ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะต่อไปเราก็เข้ามาในบ้านก่อนเราต้องใส่บล็อกโคมไฟนะคะอืมตอนแรกเนี่ยเราก็จะเลือกเป็นบล็อกแสงไฟกบนะแต่ว่าเลือกสีไม่ได้อะเราเลยเลือกโทนสีแบบออกชมพูม่วงๆนะคะเป็นบล็อกแสงไฟกบนะระวังที่ชั้นสองกับชั้นสามนะคะแล้วก็ตรงนี้ทุบบล็อกออกไปนะตรงนี้เราต้องแยกส่วนห้องออกไปนะคะอยากได้ห้องที่มันยาวออกมาเป็นปีกซ้ายกับปีกขวาเนาะเดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องทุบออกไปเหมือนกันเพราะว่าเราจะแบ่งเป็นห้องน้ำกับห้องนั่งเล่นนะคะ
โอ้โหกำลังปวดเลยอ้อมรีบสร้างด่วนเลย
เดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงขั้นนั้นยังวางเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้เพราะว่ามันยังมืดอยู่
ถ้ายังไม่เสร็จนี่พี่เคนจะไปขอนั่งไอ้เจ้าโถส้วมข้างหน้าบ้านแล้วนะ
ตอนนี้ต้องทุบพื้นก่อนนะเพราะว่าเราจะต้องปูพื้นให้กับห้องของเราสักก่อนเราใช้เป็นบล็อกสีขาวนะคะมันจะได้ดูสะอาดตาดีเนาะจะได้ดูเหมือนกับออฟฟิศนะคะหรือว่าสำนักงานอะไรประมาณนี้นี่แหละแต่จริงๆก็คือเราตั้งใจจะสร้างเป็นบ้านนะคะนี่ไงแล้วก็จะวางให้มันสีขาวโพลนให้หมดเลยเพราะว่าบล็อกสีขาวมันก็โอเคดีนะเวลาวางเฟอร์นิเจอร์มันจะได้ตัดสีกันเนาะโอเคเรียบร้อยอันนี้เราวางพื้นห้องเสร็จแล้วแหละเราก็ตกแต่งรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะคะว่าตรงไหนเราอยากได้เป็นสีขาวอะนะ
ว้าว ขาวดิจุงเบยขาวจั๊ว
ขาวมากเลยข้างบนเนี่ยสว่างโล่เลยเห็นปะ <laughs> ตรงนี้เราก็จะวางเป็นบันไดลงไปนะคะบันไดเนี่ยเราก็จะต้องเลือกเป็นบันไดสีขาวอยู่แล้วเนาะอันนี้จะเป็นบันไดที่ขึ้นไปชั้นสองอะนะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมีคล้ายๆกับนั่งร้านนะคะขึ้นไปอีกต่อหนึ่งเนาะตอนแรกอยากใช้เป็นลิฟต์น้ำอะนะแต่ว่าพื้นที่มันไม่พอนะคะเพราะว่าห้องมันค่อนข้างจะแคบอะเนาะ
ทั้งนั้นเราไปนั่งร้านดีแม่
ก็ดีไงเอาเป็นนั่งร้านดีแล้วแหละอันนี้เป็นบันไดขึ้นชั้นสองเสร็จแล้วเนาะเราก็ปิดตรงนี้นิดหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันมีช่องว่างระหว่างบันไดนะคะเราปิดเป็นทึบไปเลยดีกว่านะ
แล้วช่องว่างระหว่างเราล่ะ
อ๋อไม่มีอยู่แล้วช่องว่างระหว่างเราอ่ะ
อาจี
หมดช่องว่างมันไม่พอนะ <laughs> อันนี้เราก็จะทุบบล็อกออกไปนะคะแล้วก็สร้างนั่งร้านขึ้นไปค่ะเพราะว่าบ้านของเราเนี่ยมีถึงสามชั้นด้วยกันเลยนะ
โอ้โหนี่เราไม่ได้สร้างบ้านสามชั้นตั้งนานแล้วนะ
ใช่เพราะว่าออมเรายังหาเฟอร์นิเจอร์กันอยู่นะซึ่งตอนนี้เราได้เฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆมาลองกันแล้วแหละ
อลังการเวอร์บอกเลย
เดี๋ยวเราจะลองตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แบบใหม่ของเรากันดูเนาะแล้วมันก็จะมีพวกยานพาหนะด้วยนะคะจะเป็นยานพาหนะที่เกี่ยวกับพวกอวกาศอะเนาะซึ่งมันก็เท่มากๆเลยนะขอบอกว่าถ้าได้ลองขี่แล้วก็ feeling มาแหละเหมือนกับว่าเราอยู่ในแบบคล้ายๆกับอวกาศยังไงอย่างนั้นเลยอะนึกว่าอยู่ใน Star Wars นะ
น่าดิเฟอร์นิเจอร์เขาเจ๋งเนาะ
ตรงนี้ก็ตกแต่งรายละเอียดนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นส่วนเลนส์กล้องนะคะเลนส์กล้องเนี่ยเราเลือกเป็นขาวดำข้างในก็แล้วกันนะโอเคเรียบร้อยแต่ว่าถ้าวางเป็นพื้นเนี่ยมันจะเหมือนกับห้องครัวนะ ต่อไปค่ะ ถ้าพูดถึงบ้านนิรภัยแล้วใช่ไหมมันก็ต้องมีประตูเลเซอร์นิรภัยดิ
เฮ้ยประตูอะไรเนี่ย
เนี่ยหรือว่าคล้ายๆกับรั้วนิรภัยด้วยเนาะ
เฮ้ยสวยๆเฉยๆหรือเปล่า
อ้าวมันกันได้จริงๆนะ แม้แต่ player เนี่ยก็ยังโดน damage ของประตูเลเซอร์นิรภัยของเราเลยแหละ
จริงนี่มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าเดินชนน่ะเลือดลดตายเลยนะ อันนี้เราทำเป็นคล้ายๆกับกำแพงค้ำไว้ก่อนนะคะ เราก็จะทำประตูเลเซอร์เนี่ยไว้หลายๆด้านเนาะ ไว้รอบทิศทางของรั้วบ้านเราเลยค่ะ หลังจากนั้นก็
แต่จะกลับบ้านจากด้านซ้ายได้ขวาเนาะ
จะเริ่มทำรั้วบ้านนะ ใช่ๆพี่เคนประมาณนั้นนั่นแหละ
ไม่งั้นนะ <laughs> เข้าบ้านไม่ได้อะตุ้ยเย่อยู่ที่กำแพงบ้านนะ
<laughs> จะได้ไม่ต้องเดินไกลไง อยากจะเข้ามุมไหนก็เข้าได้เลยไง
เข้าตรงเลเซอร์ได้ปะ
เอ้ยอย่าเพิ่งพี่เคนมันต้องปิดเลเซอร์จะเข้าบ้านได้ แล้วก็กำแพงเนี่ยเราจะเลือกเป็นกำแพงรั้วหินแบบนี้กันนะคะ ตกแต่งแบบแนวคลาสสิกหน่อยนึงก่อนเนาะ แล้วก็ให้ใส่นี่เลยคล้ายๆกับรั้วกระแสไฟฟ้านะคะ แบบว่าไอ้พวก mob monster ที่เข้ามาเนี่ย ขอบอกว่าถ้าเข้ามาใน area ใกล้ๆนะ มันโดนไฟดูดตายนะคะ แต่ว่า player ไม่โดนไฟดูดตายนะ แต่ว่าโดนแบบประตูนิรภัยอะเล่นงานตายแน่นอน <laughs> นี่ไงโดนไฟดูดแล้ว
ไหนลองดูดิโอ้โห ช็อตช็อตช็อตแล้ว
โดนไฟช็อต
ว้าวเฮ้ยใช้ได้จริงๆด้วยเหรอรั้วเนี้ย
เจ้า Skibidi เข้ามาไม่ได้เลยนะมันโดนไฟดูดอะถึงตายตุยเย่กันหมดเลยนะ
ถึงตายนะ พี่เคนก็ไม่น่ารอดนะ
ระวังกระแสไฟฟ้าไว้ให้ครบให้หมดเลยนะ ไม่เป็นไร player ไม่โดน damage พี่เคน เพราะว่ามันจัดการเฉพาะพวก monster เท่านั้น อันนี้เราก็จะตกแต่งให้มันโค้งๆนิดนึงอะนะ มันจะได้ไม่ดูแบบว่าเรียบจนเกินไปเนาะสำหรับประตูทางเข้าออกบ้านนะคะ แล้วก็เราติดป้อมปืนไว้ข้างบนค่ะ นี่ไงจะได้ยิง monster ระยะไกลด้วยนะคะ
โอ้โหโหดเวอร์
ตรงนี้ยังไม่พอ นี่เลยเรามีกับดักด้วย เขาเรียกมันว่ากับดักลอยฟ้าอัตโนมัติเพราะว่า
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
เวลาพวก monster มาโดนชนนะคะ กับดักเนี่ยมันก็จะหนีบแล้วก็ส่งไอ้เจ้าพวก monster เนี่ยลอยขึ้นฟ้าแล้วก็แทกตกลงมาโดนไฟดูดตายเนาะ
โม้เปล่ามันก็แค่กับดักหมีไม่ใช่เหรอ
เอ้ยมันเป็นกับดักที่โหดนะ เพราะว่ามันเป็นกับดักไฟฟ้า
ไหนไหนไหนขอดูราคาโม้หน่อย
อันนี้คือ player โดนนี่ก็โดน damage เหมือนกันนะ นี่ไงทดสอบให้ดูก่อน มันทำงานได้จริงๆนะ
อ้าวเฮ้ยไปแล้ว
เนี่ยดูดิ ไปแล้วพร้อมจรวดเลย
โอ้โหบินไปเลยทีเดียว
เนี่ยเรามันก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมมันไม่ได้แบบว่าพังไปเลยนะ
หมดสิทธิ์สู้เลยนะเนี่ยโอ้โหลอยเลยอย่างกับพลุปีใหม่
เป็นไงยาวๆไป <laughs> นั่นแหละดีดูเหมือนพลุเลยเนาะ ตกลงมานี่ดังตุ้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 งเลยล่ะ
เป็นพี่เคนไม่ขอสู้เด็ดขาดเลย
ดูรั้วเราซะก่อน รั้วเรานี่ยังโหดแต่เห็นปะ
โอ้โหช็อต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 จริงๆด้วยไหนลองดิ
โดนเลเซอร์เข้าไป
อ๋ออ๋ออ๋ออุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเนี่ยอ๋ออุ้ยอุ้ยอุ้ยช็อตช็อตช็อต
แต่ว่าสำหรับเราไม่ต้องห่วง เพราะว่าเรามีเครื่องแบบฮิวเลือดนะ
แต่ให้รีบๆลืมเปิดประตูนี่อาจจะตุยเย่ได้นะ
ใช่แล้วเพราะว่าไม่ต้องห่วงพี่เคนเรามีที่ฮิวเลือด ตรงนี้เราจะวางเป็นสวนมะพร้าวแล้วกันเนาะนี่ไงสวนมะพร้าวของเรา แล้วมันก็จะมีบ่อน้ำเล็กๆนะคะ ไว้สำหรับนั่งดูวิวเนาะ
อุ้ยอย่าบอกนะว่านี่คือชายหาดนะ
อืมคล้ายๆกับบ่อน้ำส่วนตัวก็แล้วกันนะ
แล้วมีสาวๆในชุดบิกินี่แสนสวยไหม
โอ้ดูบ่อกันดิบ่อขนาดนี้จะเอาบิกินี่จากไหนเนี่ย
<laughs>
เอาเป็นว่าลุยให้มันถึงเขาก็พอแล้ว แล้วตรงนี้เราวางเป็นบล็อกแสงไฟกบเนาะ แล้วก็ใส่เค้กลงไปนะคะ
ใครเข้ามาไปกินกันในน้ำกันบ้างเนี่ย
แล้วก็วางเก้าอี้อวกาศของเราลงไปค่ะ
ว้าววิเก้าอี้สวย
เก้าอี้สวยมากเลย เพราะว่ามันมีสปริงอยู่ข้างใต้เห็นปะ เนี่ยแต่ว่าเออบรรยากาศมันเหมือนจะดีนะ นั่งใกล้ๆกระแสไฟฟ้าไงไม่รู้อะ
มันเหมือนจะโดดยังไงก็ไม่รู้นะ
<laughs> เหมือนอยากจะโดนไฟช็อตยังไงก็ไม่รู้
<laughs> โอ้ยพี่เคนจะรอดไหมล่ะเนี่ย
<laughs> รอดดีมันไม่ช็อต player อยู่แล้ว แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เราจะวางกระถางดอกไม้นะ เออมันเป็นคือกระถางหญ้ามากกว่านะ <laughs> เหมือนปลูกอะไรไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวสวยจุง รดน้ำอัตโนมัติด้วยป่ะ
เลยปลูกหญ้าแทนนะ <laughs> อ๋ออันนี้รุ่นนี้ไม่ตายพี่เคน รุ่นนี้ไม่เฉาตายนะ นี่ไงปิดประตูบ้านก่อนเพื่อความปลอดภัยนะ แล้วก็โซนตรงนี้จะเป็นประตูนิรภัยของเราค่ะ ตรงนี้มันมีรูโบ เราต้องอุดมันก่อน
อุ้ยนี่เป็นอะไรห้องน้ำเหรอ
ใช่ ห้องนี้คือห้องน้ำนะ ห้องน้ำอวกาศของเรา เราก็จะวางนี่เลย โถส้วมชักโครกของเรา
ว้าวมีโถส้วมด้วยกำลังปวดเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้มันมีเจ้าหัวโถส้วมโผล่มาปะ นี่ไง เครื่องปริ้นกระดาษทิชชู่
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวกันพี่จูต้องปริ้นด้วยเหรอ
แล้วก็มีตู้อาบน้ำด้วยแหละ มีฝักบัวให้ด้วยนะ มีน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำเย็น
โอ้ว้าวห้องน้ำน่าอาบจุง
นี่ไง พร้อมเลย ไม่ต้องไปอาบข้างนอกเลยนะ
กำลังร้อนเลยอะขออาบกันนะ
แล้วก็โซนบริเวณตรงนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นนะอืมจะเป็นเคาน์เตอร์ที่ไว้สำหรับวางทีวีนะ แล้วก็โซฟานะคะ
โอ้โหเห็นแล้วเมื่อยเลยอยากนั่งจุงวันนี้สร้างบ้านเหนื่อยเหนื่อย
นั่งเลยนั่งเลยเหนื่อยจุง <laughs> ต้องมีกระถางหญ้านิดหน่อยนะ โอเคเสียดายนะมันไม่มีดอกไม้อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโคมไฟนะคะไอ้โคมไฟมันน่ากลัวเหมือนหุ่นยนต์เลยอะ <laughs> สว่างมากเลยนี่ไงกระถางดอกไม้มาแล้วพี่เคน
โอ้โหสว่างโล่เลย
แต่ไม่มีดอกไม้นะ มีแต่ใบ
อาจีอ้าว
เน้นใบไม่เน้นดอก แล้วก็มีตู้เย็น อุ๊ย มันเหมือนอาหารฟรีซแช่แข็งเลยปะ
เฮ้ยมีแครอทหั่นด้วย
ใช่ มันหั่นให้เสร็จเลยไง
ว้าวน่ากินจุง
สะดวกสบายปะล่ะโมเดลวันเนี้ย แล้วก็ใส่โคมไฟต่อนิดหน่อย ตรงนี้คือแคปซูล มันคล้ายๆกับแคปซูลฮิวเลือดเลยอะแล้วก็มีโซฟาไว้ตรงนี้เลยนะ
เวลา Survivor มาเหนื่อยๆก็มานั่งพักตรงนี้เนาะโยกโยกเดียว
นี่เลย อันนี้เป็นตู้เก็บของนะคะ เราก็จะวางเรียงๆกันแบบนี้เนาะ
ว้าวมันล็อกเกอร์เลย
เอาสักสามตู้เนาะ นี่ไงเจอแล้ว เนี่ยนี่แหละที่เขาเรียกว่าเครื่องฮิวเลือด
โอ้โหดูสิพออยู่ในรัศมีแล้วฮิวเลือดรัวๆเลยนะ
ถ้าเลือดลดเนี่ยก็เข้ามาฮิวเลือดได้เลยนะ
อย่างนี้ไม่ต้องตายเลยนะเนี่ย
ใช่ แทบจะเป็นแบบว่าอมตะเลยนะ <laughs> ถ้าแบบว่าไม่ one turn kill นะ ดูดิ แค่นั่งก็ฮิวเลือดแล้วอ่ะ ทีนี้เราก็อยากติดโคมไฟอะเนาะ ทั้งๆที่ไม่มีโคมไฟแสงกบแล้วนะ
ยังสว่างไม่พอใช่ไหมเนี่ย
เปล่าอยากได้ลายโคมไฟอวกาศไง โอเค ชั้นล่างเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเติมทีหลังเนาะ เราขึ้นไปชั้นที่สองกันต่อค่ะ ชั้นที่สองเนี่ยแน่นอนเลย มันก็จะต้องมีคอมพิวเตอร์อวกาศค่ะ แล้วก็จะต้องมีเก้าอี้อวกาศให้เราด้วย วิดูเหมือนไซบอร์กยังไงก็ไม่รู้เหมือนไซเบอร์เลยอะ
อุ้ยถ้าทางเราจะเล่นเกมมันนะเนี่ยดูสิจอโค้งด้วยนะ
มันเข้ากับ CameraMan มากๆเลยแหละดูดิ
อือหือสุดยอด
เหมือนกับว่าจะเป็นฐานทัพลับยังไงอย่างนั้นเลยแหละ มีโคมไฟด้วยนะ นี่แล้วก็อันนี้เป็นกระถางแบบใบไม้เหมือนเดิม <laughs> นี่ไง ตรงนี้ก็ใส่แบบกระถางดอกไม้เพิ่มเติมเนาะ
อุ้ยข้างหลังก็มีเหรอ
พื้นที่มันว่างเยอะไง แล้วก็ตกแต่งไปเพิ่มมานะอ่ะตรงนี้ก็เพิ่มกระถางหน่อยนึงแล้วกัน มีโคมไฟด้วยเนาะ เดี๋ยวมันจะแบบว่าไม่รกพอนะ เราอยากได้รกกว่านี้นะ แล้วก็เก้าอี้ นี่ไง อันนี้คล้ายๆกับโต๊ะอาหารก็แล้วกัน
โอ้โหโต๊ะกินข้าวต้องกางอะไรอ่ะไว้ประชุมแผนงานเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นได้ทั้งโต๊ะประชุมหรือว่าโต๊ะกินข้าวก็ได้นะ
และแล้วเรา ทุกคนก็จะช่วยกันหยุดยั้งแผนการชั่วร้ายของพวกส้วม
two in one ไปเลย
<laughs>
เอาว่าหยุดแผนการชั่วร้ายของ CameraMan ดีกว่ามั้ง <laughs> ดูดิ บ้านนี่เหมือนฐานทัพลับเลยนะ
วางแผนยึดครองโลกนะ
แม่วางแผนกำจัดเจ้าหัวชักโครกสกิบิดี้ <laughs> อุ๊ย พี่เคนนี่มันคืออะไรอ่ะ
ทีวีไง
มันใช่ทีวีเหรอ
ใช่แล้วเนี่ยกำลังฉายรายการสุดมันเลยเห็นเปล่า
มันเหมือนเป็นมอนิเตอร์มากกว่านะ
ยุบยิบยับเลย
แล้วก็มีเครื่องมือทำมาหากินนะคะ พวกแนว Survivor เนาะ
นี่เรื่องกินเรื่องใหญ่
แล้วก็มีโมเดลตู้เย็นเนาะ นี่เลย อันนี้เป็นคล้ายๆกับเอ่อตู้อะไรสักอย่างอะนะ
เอาไว้ที่ต่างเป็นตู้ครัวก็แล้วกันเนาะ
คล้ายๆกับตู้เก็บของก็แล้วกัน นี่เราต้องใส่โคมไฟลงไป มันยังรกไม่พอนะ ใส่เข้าเพิ่มไปอีก เพราะว่ามันควรจะใส่อะนะ ไม่งั้นข้างบนมันจะดูมืดตื้อๆอะเนาะ
เน้นแน่นๆไงเอาเยอะ
เนี้ยแบบ prop แน่นๆเนี่ยนะ ต่อไปก็มาตกแต่งที่ชั้นสามกันต่อค่ะ
ๆว้าวห้องนอนแล้วเหรอ
ชั้นสามก็จะเป็นห้องนอนเพราะว่าเราเลือกแล้วว่าตรงบริเวณเลนส์กล้องเนี่ย มันเห็นวิวข้างนอกอะเนาะ นี่ไงเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ของเรา
โอ้โหนี่ไงที่เราจะมาประชุมแผนการปกป้องโลก
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องฉายภาพคล้ายๆกับโฮโลแกรมของเราเนาะ เวลาเราจะมาประชุมแผนการหรือว่าดูความเคลื่อนไหวของโลกเนี่ย เราก็จะมาดูที่ภาพโฮโลแกรมตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนของเรา เป็นเตียงนอนคู่
โอ้โหนุ่มจุงสีดำซะด้วยนะ
แยกกันนอนคนละเตียงไปเลย ต้องมีตู้เย็นด้วย แล้วก็ต้องมีเสบียงอาหารอยู่ข้างบนด้วยนะ
โอ้โหเรื่องกินเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่มากเลย ไม่งั้นอดตายนะ
<laughs> เผื่อประชุมไปกินไปไง
โอเค ข้างบนก็ใส่โคมไฟติดเพดานลงไปเพิ่มนะ
โอ้โหสว่างจนไม่ต้องนอนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สว่างเกิน
เอ้ยมันจะได้ดูมีลาย ไม่งั้นมันก็ไม่มีลายอะดิ โอเคจ้า ตอนนี้เราก็ตกแต่งบ้าน CameraMan ด้วยเฟอร์นิเจอร์อวกาศของเราเสร็จแล้วเนาะ
โอ้โห บ้านใหม่ของเราสวยสวยดูส
เดี๋ยวิเราจะให้ดูบริเวณรอบๆบ้านกันนะคะ ซึ่งเป็นบ้านนิรภัยของ CameraMan เนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละ
เหมือนเด๊ะเหมือนเด๊ะ
มันเป็นบ้านนิรภัยในจินตนาการของเราเองนะ ที่แบบว่าเราอยากให้มันออกแนวแบบนี้เนาะ แล้วบริเวณข้างหน้าเราก็จะตกแต่งด้วย vehicle นะคะ ก็จะเป็นพวกยานพาหนะค่ะ ที่เราเนี่ยอยากนำเสนอมากเลย เพราะว่ามันเท่มากๆดูดิเออ
โอ้โห
ชุดเกราะหลุด
เป็นมอเตอร์ไซค์เหรอ
<laughs> ใช่มันเป็นมอเตอร์ไซค์อวกาศนะนะ
ว้าวอย่างเท่ขอขี่ด้วยด
หรือว่ามอเตอร์ไซค์ไซเบอร์อะไรประมาณเนี้ย
ิ
ว้าดูดิ โอ้โห เขม่าวควันยังเป็นแสงเลเซอร์เลยนะ
เท่เวอร์
อันนี้ก็อีกเครื่องหนึ่ง โอ้โห อันนี้คือบอกว่าเจ๋งมาก
โอ้โหอย่างกับรถคันใหญ่แน่
แต่ดูๆไปมันก็คล้ายๆแบบ เอิมเหมือนรถเลยสักอย่างอะพี่คิน
เสียดายนะนั่งได้คนเดียวอ่ะขอนั่งด้วยดิ
คล้ายๆคูโบต้าเลย
จริงๆเหมือนจริงด้วย
อันนี้สวยสวยใช้ได้ใช้ได้ เขาชอบมากเลยมันเหาะได้อ่ะ
นั่นน่าอะไรชุดเกราะไอรอนแมนเหรอ
อันนี้เหรอเป็นยานพาหนะที่เป็นหุ่นยนต์นะ เป็นหุ่นยนต์รบเนี่ยแหละที่จะไปสู้กับเจ้าหัวโถส้วมได้
อ๋อต่อไปนี้เราไม่กลัวนะจะพวกส้วมชั่ว
เออมือยังต้องกลัวนะพี่เคน เพราะว่าหุ่นยนต์มีอยู่ตัวเดียวนะ
อาจี เออจริงด้วยแล้วพี่เคนจะใช้อะไรอ่ะ
แล้วมีเครื่องบินยานอวกาศของเราด้วยนะ
ลำยังใหญ่เลยแต่ตอนนี้น้ำมันหมดนะ
อันนี้จอดทิ้งไว้ก่อน จอดโชว์ไว้ก่อนของโชว์ นี่ไง
ไปไปดูในบ้านกันดีกว่า
ประตูเลเซอร์นิรภัยของเรา พอเข้ามาเนี่ย มันก็จะเจอโซนนั่งเล่นหน้าบ้านนะ
อ่ากำลังเมื่อยเลยพักแป๊บ
เอิ่มพักใกล้ๆกับกระแสไฟฟ้านี่รู้สึกว่าไฟฟ้าแรงสูงยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เอาไม่รู้อะไรรู้ป่ะทำไมเราถึงสร้างเป็นครึ่งตัว
เพราะอะไรครึ่งตัวสร้างไม่ไหว
เพราะพี่เคนทำปุ่มฉุกเฉินไว้กดปั๊บมันจะลุกออกมาเป็นตัวได้ดิ
โอ้โห มันไม่ใช่แล้วมั้งพี่เคน
เอาเหรอ
มันไม่ใช่ทรานส์ฟอร์เมอร์นะ
<laughs> นึกว่าฝังอยู่ใต้ดินนะ
นี่ไงเข้ามาก็หิวเลือดเลยนะ
โอ้โหเลือดเต็ม
สะดวกสบายมากเลยแหละ ดูตู้เย็นดิ โอ้มีแต่ผัก
โอ้น่ากินทั้งนั้นเลยแล้วนี่ล่ะโอ้ยพี่เคนกำลังปวดเลยขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
มีแต่ผักผลไม้ เอ้ย
อ่าสบา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ย
ขอเขาเข้าก่อนด
เฮ้ยีเรื่องอะไรล่ะพี่เคนเข้ากันเด้
อันนี้กระดาษทิชชู่ต้องปริ้นกันออกมาเลยเหรอ
โอ้โหตายแล้วว่ะ
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่า พอเราอ่านดูเอ้า มันคือเครื่องปริ้นกระดาษนี่นะ นี่ไงโซนนั่งดูทีวีของพวกเรา
อ๋อนุ่มจุง
เป็นไงสบายเปล่าหิวเลือดไปด้วย
ทีวีอย่างมันน่ะ
แล้วก็ไปดูโซนชั้นสองเนาะชั้นสองที่เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่มา นี่จอเล่นเกมของพี่เคนจอโค้งด้วยนะบอกเลย
เอ้ยมันจอคอมพิวเตอร์ทำงานต่างหากเล่า
เอ้ยเอาไปเล่นเกมหรอก
เอ้ยเดี๋ยวจะพวก Skibidi ก็บุกมาหรอก อันนี้เป็นคล้ายๆโต๊ะอาหารหรือว่าโต๊ะประชุมก็ได้นะ
บายครับบายครับขออาหารสองที่ครับกำลังหิวเลย
ไม่มีต้องไปเรียกเสี่ยวเออมานะ
อาจื๋ย
<laughs> อันนี้คล้ายๆกับตู้กระจกแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ตู้เย็น แล้วก็นี่เลยของคราฟปกติของเรานะ
เราจะมาคราฟของกินตรงนี้เนาะไปขึ้นไปดูห้องนอนกันดีกว่า
อันนี้ก็จะขึ้นไปดูห้องนอนของเราต่อนะ
ก๊อกก๊อกก๊อกขออนุญาตครับนี่ไงนอกจากเป็นห้องนอนแล้วนะเรายังเห็นวิวนอกบ้านจากชั้นนี้ด้วยแล้วก็มีห้องประชุมกับพวก cameraman ด้วย
เสียดายเนาะเราไม่ได้สร้างสระว่ายน้ำอะนะ เพราะว่ามันยังไม่มีอุปกรณ์สระว่ายน้ำอะเนาะ
นู่นไปไปไหว้บ่อข้างล่างนั่นนะ
แต่ว่ามันมีโฮโลแกรมอันนี้มันก็เหมือนแล้วนะ ดูด
เฮ้ยอ้อมิแย่แล้วดูสิแจ้งเหตุฉุกเฉินโถส้วมมันบุกมาแล้ว
ฮะ เจ้าสกิบิตี้บุกมาแล้วเหรอ
เฮ้ยแย่แล้วไปเร็ว
ไปดูดิว่ามันจะบุกเข้าบ้านเราได้หรือเปล่า
เออแย่แล้วมันมาเต็มหน้าบ้านเลยโอ้โหลอยเลย
นั่นไง ตุยแน่นอนเดี้ยงขอบอกว่างานนี้เดี้ยงแน่นอน
<laughs> ไม่เหลือ
<laughs> เพราะว่ามันโดนกับดักไฟฟ้าช็อตของเราเข้าไปนะ
ว้าวสุดยอด
จะกี่ตัวก็มาเหอะ ไม่คารนามือหรอก
มาเด้นะจริงก็มาเด้มาเลย <laughs> ฮ่าทำอะไรบ้านนิรภัยของพวกเราไม่ได้หรอกนะ
ขอบอกว่าตกลงมาเดี้ยงทุกตัว <laughs> เพราะว่าตกลงมาโดนกระแสไฟฟ้าช็อตด้วยเนาะ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็สร้างบ้านนิรภัยของ CameraMan ไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบแนวสร้างบ้านตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนละจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย